ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ AD ครับนะครับ มา พบปะเกษตรกรมืออาชีพนะครับ ที่ได้มีโอกาสปลูกสายพันธุ์ข้าวโพดดีครับ 9979C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าทางลูกค้าที่ใช้ดีครับ 9979C เนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร แล้วก็วิธีการปลูก ทำยังไงที่จะได้ผลผลิต 2 ตันอัพนะครับวันนี้มาดูกัน วันนี้มาพบกับ พี่ผู้ใหญ่จอร์ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ทางพี่ผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่เฉลาผู้รักครับ หรือว่าเขาชาวบ้านเขาเรียกว่าผู้ใหญ่จอร์ดนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ไม่ว่าแล้ง ฝน นะครับ หน้าแล้งผมปลูกปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือน ตุลานะครับ หลังนานะครับ ผมปลูก60ไร่แต่ นะครับ มีรุ่น2นะครับ ก็ในนาที่ปลูกไป7ไร่2งาน
ครับพี่ผู้ใหญ่ปลูกวันที่เท่าไหร่นะครับ
นะครับ วันที่1พฤษภาครับ
1 พฤษภานะครับเกี่ยววันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ เกี่ยววันที่12สิงหาครับ
โอ้วันแม่เลย
วันแม่เลยครับ
เป็น เลิกดีเลยครับ
ครับผม
นะครับ แล้วได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับแปลงนี้
แปลงนี้รวมนะครับได้15 ตันกับอีก600โลครับ
โอ้
15,000กับอีก600โล
7 ไร่ 2 งาน
ครับ7ไร่2งานครับ
ได้ผลผลิต15 ตันกับ 600 กิโล
ครับ ครับ
นะครับ ที่ผมคำนวณดูนะครับ เมื่อกี้ลองคำนวณดูคร่าวๆตกไร่ละ2
ครับ
ตันกับ80 กิโล
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ผู้ใหญ่แล้ว
ครับ ผม ทำมาก็ไม่เคยได้สักทีนะครับ
ปีนี้ปีแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ มาลองดีครับดูได้เลยครับ
2 ตันกว่าเลย
ครับ
นะครับ แล้วที่ลูกค้าหลาย ๆ คนอยากทราบเนาะใช้พันธุ์ดีไม่พอนะครับ อันดับแรกเลยที่สำคัญ พี่ผู้ใหญ่ใส่ปุ๋ยกี่รอบครับ
ครั้งแรกนะครับ ผม หยอดนะครับหยอดเมล็ดรองพื้นนะครับกับ4กระสอบนะครับ ก็200โล
ใช้สูตรอะไรครับพี่ผู้ใหญ่
16-20 0ครับ
16-20 เนาะที่ปุ๋ยที่เราใช้กัน ปกติกันอยู่แล้ว 16-20 หัววัวอันไถ16-20
เป็นหัววัวคันไถนะครับ
4 กระสอบ
ครับ
4 กระสอบนะครับ
ก็เหลือนิดหน่อยนะครับไม่หมด
ลองพื้นประมาณ4 กระสอบ
ครับ
แล้วช่วงทำรุ่นนะครับ
ทำรุ่นนะครับอายุได้20วันนะครับ
ครับผม
ผมลองพื้นไปอีก100กิโลครับ2กระสอบ
อ๋อ
ครับ
ทำรุ่นช่วงอายุข้าวโพด20 วันนะครับ
20วันครับหลังจากฉีดยาคุมหญ้าไอฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้ว
อ๋อฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นยารัวหรือยารัวนะครับ
ครับ ยารัวครับใช้มีโกะครับ1 ชุดครับ 7ไร่2งาน
โอเคครับ โอเคครับอันนี้นะครับเป็นหัวใจหลักนะครับของสายพันธุ์ดีคาร์บนะครับที่พี่ผู้ใหญ่บอกไปเมื่อกี้ก็คือถ้าเป็นดีคาร์บ 9979C หรือ 7212 นะครับอยากให้เราใส่ปุ๋ยไวกว่าพันธุ์อื่นนะครับให้ใส่ตั้งแต่20 วัน 25 วัน
ครับไม่เกิน25วันครับ
ครับผลผลิตนะครับมันจะได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะได้ไปแต่งต้นเร่งฝักได้ดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ผมต้องขออนุญาตนะครับทางบริษัทนิโกะเนาะเพราะว่าสายพันธุ์เราดีครับก็79 ใช้กับตัวนิโกะได้เลย
ครับ ครับนี้
นะครับ
ใช้คนสีดครับสีดกาบ
ฉีดรัวทับไปเลยนะครับ
ครับแต่ฝากถึงเกษตรกรนะครับถ้านิโกะนะครับถ้าใช้โดรน
ครับ
ต้องเพิ่มจำนวนไร่ไปนะครับได้ตั้งแต่10ไร่ถึง15ไร่ต่อ1ชุดนะครับ
ครับผมเพราะว่า
เพราะว่ามันใช้น้ำน้อยและยาเข้มข้นนะครับและสีดยาให้เกิน25วันนะครับข้าวโพดถ้าเกิน25วันมีปัญหาครับ
น้ำน้อย ครับ ครับผม มีปัญหานะครับ
ต้องสีดตั้งแต่12วันไม่เกิน20วันครับจะได้ผลเต็มร้อยครับตายทุกหญ้านะครับ
โอ้ครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางพี่ผู้ใหญ่เนาะที่ทดลองใช้มาแล้วและได้ผลดี
ครับผม ครับ
100% แน่นอน
ครับครับ
แล้วรอบที่3ได้ใส่ไหมครับปุ๋ย
ครับผมใส่อีก2ครั้งครับ
อีก
พออายุได้45วันมันเริ่มจะบิดตัวแหลมนะครับผมจะใช้อีก4กระสอบนะครับไม่หมดดีนะครับใช้4กระสอบโดยใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ
ครับผม ครับ
ยิงออก2ข้างนะครับเดิน
ใส่ตรงประมาณตรงโคนต้นใช่ไหม
ไม่โคนครับปล่อยเลยครับปล่อยไปด้านละ3แถว4แถวนี้นะครับ
ปล่อยเลย โอ้
ก็หมดไปประมาณเกือบ4ลูกครับ
โอเคครับ ครับเป็นการกระทุ้งเร
กระทุ่งให้ออก่แด้ครับ
งแอ้เร่งฝักให้มันดีขึ้น
หลังจากนั้นนะครับพอแอ้ออกหมดนะครับพอไหมเริ่มยุบนะครับ
ครับ
เราก็ให้อีกครับ
ครับผม
ให้อีก4กระสอบนะครับรวมเป็น10กระสอบทั้งหมดอะบนดินนะครับ
โอ้ ทั้งหมดในพื้นที่7 ไร่กับ 2 งาน
ครับแต่ ตอนที่จะออกแอ้นะครับ45วันเนี่ยเราก็จะผสมนะครับโดยใช้สูตร15
ครับ
15หัวคันไถผสมกับ
กับสูตร
4600อย่างละ 2ลูก
ครับ โอ้2 ตัวบวกเลย
ครับ บวกครั้งที่2
4600กับ15อีก2 ลูกบวกกัน
ครับ ครับแล้วก็ปล่อยน้ำสายน้ำพุงนะครับ
ครับผม ครับผม
หลังจากนั้นไหมยุบนะครับพอไหมยุบปุ๊บนะครับข้าวโพดก็อยู่ประมาณ50กว่าวันเนาะ
ครับ
57 58วันพอไหมยุบหมดปุ๊บ ผมก็จะฉีดยาฆ่าหนอนอีกครั้งหนึ่งครับที่แมลงมันหนอนจะลงไปกินแด้นะครับ
ค่าหนอน ครับ
ฉีดโดยใช้อีมาเอ็กนะครับเป็นผงนะครับ
ครับ ครับผมบวกกับฮอร์โมนนะครับหรือว่า
ก็ใช้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ดูแต่
แล้วแต่คนชอบนะครับ
สภาพข้าวโพดนะครับข้าวโพดเรางามแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้
ครับผม ครับผม
ดังนั้นเราก็ปุ๋ยครั้งที่3เราก็ใส่อีก4นะครับโดยใส่แต่ยูเรียเลยครับกระทุ่งให้มันเขียวมันสด
ครับ ครับผม โอ้โห
แล้วก็ พอข้าวโพดอายุได้80วันสังเกตดูนะครับ
ครับผม
ฝักมันจะแตกออกเลยนะครับ
เป่งมากเลยใช่ไหมเป่ง
เป่งจนแตกตูดเลยครับ
ครับผม
ก็ลองตามสูตรชาวบ้านเขาแนะนำกันมาลองดูครั้งที่3ปกติผมไม่เคยใส่ถึงครั้งที่ 3 4ครั้งครับใส่แค่3ครั้งจบ
ถึง 4 ครั้ง ครับ
ก็ ฝักมันไม่เต็มครับไม่เต็มเต็มที่ครับถ้าใส่เราแบ่งนะครับแบ่ง
ครับผม แบ่งการใส่
ยัง แบ่งกันใส่
ไม่ต้องใส่เยอะแต่ใส่เรื่อยๆให้กับมัน
ครับ แต่ตอนอายุ20วันผมใส่แค่2กระสอบพอข้าวโพดเล็กไงเล็กแค่ขนาดนี้นะครับแล้วก็
ใส่น้อยหน่อยใช่ครับ
โดยใช้เครื่องนะครับพ่น
ครับผม
เบาๆเล็กๆไปเนี่ยมันถ้าปล่อยแรงมันจะเด็นใส่ยอด
ครับผม
จะไหม้
โอเคครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจริงเนาะครับที่เราวันนี้เราพามาดูนะครับซึ่งแปลงข้างหลังเราเนี่ยไม่เห็นต้นข้าวโพดแล้วเพราะว่าเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ครับ เก็บเกี่ยวแล้วครับเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้หว่านถั่วเขียวปรับปรุงสภาพดินนะครับ
เนี่ยที่ ใช่ครับ อันนี้เป็นวิธีที่ดีมากครับเพราะว่าเราทำข้าวโพดนะครับ
ครับ
เราต้องบำรุงดินด้วยนะครับเพราะบางคนไม่ได้พักดินไม่ได้บำรุงดินเลยแต่อยากได้ผลผลิตดี
ครับ ครับ ทำให้ข้าวโพดเป็น ถ้าทำต่อไปมันเป็นใบลายครับ
ครับผม
มีโอกาสเสี่ยงเป็นใบลาย
ถูกต้องครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับก็ฝากสำหรับลูกค้าเนาะที่ติดตามนะครับอันนี้
ทุกพันนะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตทางพี่ผู้ใหญ่จอร์ดเนาะ
ครับ
อันนี้เราอาจจะเผยแพร่ไปทาง
ครับ
Facebook ทาง
ครับ
YouTube เนาะเพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นที่อยากจะทำข้าวโพดให้ได้ไร่ละ2
ครับก็ ครับ
ตันเหมือนกับทางพี่ผู้ใหญ่จอร์ดเนาะ อันนี้เดี๋ยวใครอยากทราบข้อมูลอย่างอื่นเนาะถามมาในFacebook ใน YouTube ที่เราจะแชร์ไปให้ลูกค้าเราดูครับผม
ครับ พี่เอครับ เราลืมบอกเขานะครับว่า 7 ไร่
ครับ
2 งานเนี่ยเราใช้เมล็ดพันธุ์เม็ดใหญ่ นะครับ4 หุน
สี่หุ่นครับ
ราคาถูกหน่อยครับ
ครับผม
<laughs> พันนิดๆไร่ละ
เต
4.2 กิโลครับ
ครับผมถื
หยอดระหว่างแถว65 เซนครับ
อว่า เป็นการใช้เมล็ดที่ ไม่เปลืองมากด้วย
ไม่เพียงมากครับ
ครับผม4 โล 2เนี่ยถือว่าได้ระยะที่ดีเลย
แต่ ครับ ได้ระยะเป็นประมาณนี้ครับคืบครับคืบต้นนะครับ
ประมาณคืบ ครับผม ก็ถ้าตรงไหนห่างก็อาจจะเห็นฝักสองคู่เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็อยาก เราเผยแพร่ไปเนี่ยเราก็ต้องการให้เกษตรกรให้มีทำข้าวโพดให้ได้
ได้ผลผลิตที่ดีเหมือนกันเนาะ
ครับและก็ดูดข้าวโพดให้มีอายุสักหน่อยนึงนะครับให้ได้ความชื้น35ลงมา
ครับผม ครับเพราะของผู้ใหญ่เกี่ยว
34 ครับ
ความชื้นอยู่ประมาณ 3-4% เนาะ
ครับ
อันนี้รวมแล้วอายุตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวเนี่ย104 วัน
ครับ104 วัน
นะครับ 104 วันเนี่ยความชื้น
ครับ
3-4 ถือว่าสุดยอดแล้ว
เท่าแก่เขาก็ไม่บ่นเขาบอกว่าสวยไม่มีแตกสักเม็ดเลยครับ
ครับผม ครับโอเคครับอันนี้ก็ต้องวันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับทางพี่ผู้ใหญ่จอร์ดมากๆที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับเพื่อให้เกษตรกร
ครับ
รายอื่นนำไปปรับปรุงนะครับนำไปใช้ต่อเนาะ
ครับ
นะครับวิธีดีๆอย่างนี้เราต้องขอบคุณทาง
ครับ ครับ
พี่ผู้ใหญ่จอร์ดมากขอบคุณมากครับพี่ผู้ใหญ่ครับผมสวัสัดีครับ
คร บ